ค่ะพี่น้องนี่ตอนนี้เฮาสิมาร้านขายปลาอีกเด้อค่ะนี่เดี๋ยวเฮาสิมาเอาปลานิล เพราะมื้อนั้นเฮาได้ตั้งแต่ปลาทับทิมไป ปลานิลไปเพิ่ม จักร้อยหนึ่งก่อน อย่างละร้อยโตเนาะค่ะ
อืมข้างหน้านี่พอแล้ว
อ่าฮอดแล้วค่ะนี่ หม้องขายพันธุ์ปลาเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ
อยู่ที่ละร้อย
ตัวน้อยร้อยหนึ่งปลานิล
เด้อ
ตัวใหญ่ห้าสิบ
เนี่ยเขากัน ไปไปบ่อเดียวกัน
หัวอาหารปลาดุกมีหรอคะ
แป๊บนึง นี่ครับ
ตัวนี้ปลากด นี่ตัวนี้ ได้แล้วนะคะนี่พันธุ์ปลา อ่า ปลานิลปลานิลน้อยกับปลานิลใหญ่ ปลานิลน้อยเนี่ยร้อยตัวปลานิลใหญ่ห้าสิบตัวเดี๋ยวเราเอาลงไปปล่อยกันไป ไปมื้อนี้ เราได้ปลานิลมาปลานิลน้อยกับปลานิลใหญ่
ไป
เราสิเอามาปล่อย
อืมน้ำปลา
นี่เด้อค่ะ อั่น เบิ่ง ตามที่เขาว่านั่นเขาว่าให้เอาแช่ในน้ำก่อน ให้เอาน้ำในนี่ใส่ก่อนเนาะค่ะมาไว้ก่อน เพราะว่า ให้มัน ให้มันปรับสภาพ อันนี้เด้อค่ะอันนี้ ปลานิลเด้อค่ะปลานิลน้อยกับปลานิลใหญ่ ทั้งเบิดมื้อนี้นี่ร้อยห้าสิบตัวเด้อค่ะ เราสิมาปล่อยไว้ มีรุ่นน้อยกับรุ่นใหญ่นะคะสองรุ่นนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นเราก็มีปลาทับทิมเนาะค่ะเอามาลงไว้ร้อยตัว ไปแล้ว ไม่ได้หัวอาหารอยู่ไสค่ะ เดี๋ยวเราสิ หว่านให้เบิ่งหว่าน ลองก่อนเพราะว่า บ่เห็นเลยซุ่มมาตั้งแต่ก่อนน่ะซุ่มปลาทับทิมที่ว่าปล่อยปล่อยก่อนหน้านี้นะคะ จักไปไสเบิดบ่เห็นเลย